แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ และในวันนี้เราอยู่กับช่องภูริฟันแฟมิลี่ชาแนลนะครับ และในวันนี้นะครับ เราอ่ะก็จะไปเที่ยวทะเลกันนะครับผม ตอนนี้นะครับกำลังออกเดินทางไป
ทะเลน้ำจืดทะเลน้ำจืดนะเนี่ย
เออใช่ครับ ทะเลน้ำจืดเรากำลังออกเดินทางไปอยู่นะครับผม โอเคนะครับผม นี่นะครับน้องน้ำเงินนะครับผมนี่ นี่นี่ย่าผมนะครับ โอเคครับ ถ้าถ้าเกิดเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องภูริฟันแฟมิลี่ชาแนลด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็เราอะไปถึงทะเลอย่างไวๆกันเลยดีกว่านะครับผม ผมเราอะจะต้องไปไหว้พระก่อนนะครับผม โอเคครับ งั้นเราไปไหว้พระกันเลยนะครับผม ไปกันเลย นี่นะครับ เรากำลังจะเข้าไปในนั้นนะครับผม ไปกันนะครับ ระวังรถด้วยนะครับ นี่เราจะเข้าไปในนั้น จะไปทำอะไรครับพ่อ
ไหว้พระ
อะไรนะครับ
ไหว้พระ
อ๋อครับ โอเคไป เอาล่ะ เราก็ได้อธิษฐานหลวงปู่อือลือแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปทะเลกันนะครับผม ไปกันเลย let's go พ่อกำลังเสี่ยงลอตเตอรี่เพิ่งเสร็จเลยนะครับผมเจ็ดสี่ห้าแปดหกสองนะครับผมไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะครับก็แล้วแต่โชคนะครับผมโอเคครับไปกันนะครับ เอาละเราก็ถึงทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ทะเลกันดีกว่านะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับไม่ได้มาตั้งนานแล้วนะครับผมนี่นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเลือกเมนูอยู่นะครับว่าจะ
ต้มยำเอาต้มสักอย่างไหมล่ะ
กินอะไรนะครับผม
เอาต้มสักอย่างต้มยำรวมมิตรไหม
นี่นะครับ กุ้งเต้นก็ไม่เลวนะครับน่ากินมากนะครับกุ้งเต้นนะครับผม โอเคครับ งั้นเราไปกินอาหารทะเลกันเลยดีกว่านะครับผม ก่อนกินข้าวนะครับกินเฟรนช์ฟรายก่อนนะครับผม อร่อยมากเลยครับ
อร่อยไหมคุณลิ
ห้าสิบบาทนะครับผม โอเคถ้าเกิดผมกินเฟรนช์ฟรายเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปกินข้าวเลยนะครับผม นี่นะครับตอนนี้เรากำลังกินข้าวอยู่นะครับผมนี่กิน ผมกินข้าวผัดนะครับผมนี่ดูนะครับ อร่อยมากเลยครับ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับผม ถ้าเกิดเรากินเสร็จเดี๋ยวเราอะจะไปเล่นทะเลกันนะครับ นี่บรรยากาศทะเลก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่มีคนเล่นเรือด้วยโอ้โหตกน้ำไปเลยนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จก่อนนะครับผม
นะลองไหม
ก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราอ่ะจะไปเล่นน้ำทะเลกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราอ่ะจะต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เราอ่ะกำลังจะไปเปลี่ยนชุดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่ทะเลนะครับขอตัวไปเปลี่ยนชุดแป๊บนะครับผม
คุณลิมาริวเขาจะกลับบ้านแล้ว
เอาละเราก็ได้เล่นน้ำทะเลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ สภาพเปียกเลยนะครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องภูริฟันแฟมิลี่ชาแนลนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ